สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป
ท่านเจ้าคณะภาค เจ้าคณะจังหวัด พระเถรานุเถระทุกรูป เจริญพร นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการกระทรวงมหาดไทย นายนพรจันเอี่ยม รองผู้อำนวยการ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ คณะผู้บริหาร และผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด 76 จังหวัด และผู้เข้าร่วมงานมหกรรมหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบทุกท่าน ขอแสดงความชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านทั้งหลาย ได้รับคัดเลือกเป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบ ประจำปีพุทธศักราช 2565 ซึ่งสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ได้โปรดเมตตาประทานโล่ประกาศเกียรติคุณดังกล่าว นับเป็นเกียรติประวัติอย่างยิ่ง และขอแสดงความชื่นชมยินดี กับสมัชชาพระสงฆ์ผู้นำขับเคลื่อนหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบทั้งสี่รูป การที่คณะสงฆ์ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และองค์กรภาคีเครือข่ายร่วมกันดำเนินการขับเคลื่อนโครงการรักษาความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า โดยที่ผ่านมานั้น มีเจ้าคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ วัดปากน้ำกรุงเทพมหานคร เป็นประธานอำนวยการโครงการ และดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2557 จนถึงปัจจุบัน ซึ่งโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า จะบังเกิดผลสำฤทธิ์ได้นั้น ต้องอาศัยกุศลศรัทธา สัพพะกำลังของทุกฝ่าย ทั้งคณะสงฆ์ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ที่พร้อมเพรียงกันสนับสนุน และดำเนินการโครงการให้สำเร็จสมประสงค์ จึงขอให้ท่านทั้งหลาย นำเอาหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา อันมีศีลห้าเป็นต้นนั้น เป็นหลักในการประพฤติ ปฏิบัติตน หลักเบญจศีลนี้ เป็นหลักธรรมพื้นฐานที่ก่อให้เกิดความมั่นคงในทุกระดับ ทั้งในระดับครอบครัว ชุมชน และประเทศชาติ ขออนุโมทนา กับพระธรรมวชิรานุวัตรเจ้าคณะภาค 14 เจ้าวาดวัดไร่ขิง พระอารามหลวง ประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าส่วนกลาง พระเถรานุเถระ คณะกรรมการโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้ากระทรวงมหาดไทย กรมพัฒนาชุมชน ภาครัฐ และเอกชน ที่ได้ร่วมกันอุปถัมภ์และสนับสนุน การดำเนินงานดังกล่าว ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม และขอขอบพระคุณพระเถรานุเถระทุกรูป กับอนุโมทนากับท่านทั้งหลาย ที่เสียสละเวลามาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยพรให้ทุกท่านจงประสบ แต่ความสุขความเจริญ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติทุกประการเทอญ และขอเปิดงานมหกรรมหมู่บ้าน รักษาศีลห้าต้นแบบ และการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์สัมมาชีพชุมชนOTOP ระดับประเทศณ บัดนี้
สาธุ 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 อนุโมทามิ